ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลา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  วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ในค่ำคืนนี้นะเอ่อแม่หมอจะมาทำคลิปสั้นวันนี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าอืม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  เขามีอะไรอยากจะบอก ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกนะจ๊ะเออแม่หมอจะใช้เป็นสองเด็กนะคะ ให้เราเลือกได้เลยนะคะในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกนะคะ เด็กที่หนึ่งก็จะเป็นไพ่ของอ ฟังใจนะคะ เด็กที่สองก็จะเป็นอลิสน้อยนะคะอลิส the Wonderland นะคะ ก็เลือกไพ่ได้เลยจ้า จ้อจ้อบลาบลาบลาในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกเราจ้าโดยเด็กที่หนึ่งนะคะโดยไพ่ฟังใจนะ มาดูกันว่า เขามีอะไรอยากจะบอกเราคะ ฉันไม่เคยลืมเธอ ขอโทษนะคะ กล้องไม่โฟกัส ฉันไม่เคยลืมเธอนะ เราเหมือนเพื่อนที่ไม่ทิ้งกัน ฉันหลงไหลในตัวเธอ ฉันคิดถึงเธอมาก ใหญ่แม่มดของฉัน ใหญ่ตาพ่อมดของฉัน เธอเน่ะเก่งจังเลย เธอ มานั่งอยู่บนหัวของฉัน เธออยู่ในหัวของฉันตลอดเวลาจนทำให้ฉันแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเลย มันมันทุกข์มากนะ คิดถึงแบบทุกข์ๆ และฉันก็มีฝันที่อยากจะมีเธออยู่ข้างๆ อยู่ด้วยกันพื้นที่เล็กๆ ฉันน่ารักเธอนะ ฉัน ฉันหลงรักเธอ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยาก มันยากมากๆเลยที่ฉันจะ take action หรือว่าไปหาเธอได้โดยง่าย มันมันยังทำไม่ได้ ยัง take action ง่ายๆ ยังไม่ได้นะ แต่ในใจของฉันนะ ในค่ำคืนนี้ ฉันอยากมาหาเธอนะ แต่แต่ฉันก็ไปไม่ได้อย่างว่าแหละ ฉันก็คิดถึงเธอ ฉันแอบส่องเธอดูเธออยู่ในโซเชียลอยู่นะ อืม แต่ฉันก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เรายังไปไหนไม่ได้ ฉันอยากรู้นะว่าเธอคิดอย่างไรกับฉัน ตอนนี้ฉันเจ็บปวดหัวใจมากๆ ฉันคิดถึงแต่รอยยิ้มของเธอใบหน้าของเธอ ฉันคิดถึงเธอ ในค่ำคืนนี้คิดถึงมากๆเลย คิดถึง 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 เรามาดูที่มีอะไรอีก คิดถึงมากๆเลยนะ อยากจะวัดใจ อยากจะไปหาเลย อยากจะอยู่ด้วยกันสองคน คิดถึงมาก อยาก take action มาก แล้วจะทำยังไงดีอืมยังไปไม่ได้ ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเอง เพราะว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้นะ ฉัน ทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้ ดูอีกซิมาดูอีกซิเขาอยากบอกอะไรเราอีก ตอนฉันเองอ่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนไม่ได้ ฉัน แสดงออกไม่เป็นว่ารักเธอ ฉันก็เลยแสดงแบบทื่อๆไปอย่างนั้นน่ะ แต่จริงๆฉันรักเธอนะ แค่หลับตาฉันก็คิดถึงเธอแล้ว ว้าว ฉันอยากมีเธอในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้ฉันอยากไปนอนกับเธอและอยากจะทำอะไรเธอมีอะไรนะอืมฉันคิดถึงเธอ ก็ยังไหวอยู่นะในค่ำคืนนี้ถึงแม้ว่าต้องการเธอมากแค่ไหน ฉันต้องการเธอมากเลยนะ เธอมาหาฉันหน่อยได้ไหม แต่ก็ว่ายังไหวอยู่ ฉันอยากจะว้าไปเลย อยากจะว้าไปหาเธอในตอนนี้ แล้วก็อยากไปนอนกับเธอ และอยากอยู่ด้วยกันสองคน ฉันทรมานมากเลยในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จบไปนะคะ แม่หมอหวังว่าจะทำให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อบลาบลาบลา มาพบกับเด็กที่สองนะคะ อลิสน้อยนะคะ จะมาเล่าเรื่องราวที่เขาอยากจะบอกกับเรานะคะ ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรจะบอกนะคะด้วยอลิสน้อยนะ ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรจะบอกจ้า ฉันคิดมากในความสัมพันธ์นี้ คืนนี้ฉันคิดมาก ฉันอยากจะ ลุกขึ้น ทำอะไรที่ตามใจฉัน ฉันอยากจะทำตามใจฉัน ฉันอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ ฉันอยากจะบอกเธอ ฉันอยากจะพูดกับเธอ ฉันอยากจะ ส่งข้อความหาเธอ ฉันอยากจะได้รับข้อความจากเธอ ฉันทรมานมากในค่ำคืนนี้ ในค่ำคืนนี้ฉัน ฉันอยากจะไปหาเธอ ฉันอยากจะมี อะไรที่แบบบอกเธอหลายๆอย่าง และฉันก็อยากได้รับรู้ข่าวสารของเธอในค่ำคืนนี้ ฉันทรมานมากในค่ำคืนนี้ทรมานที่สุดเลย ฉันคิดถึงแต่เธอ มันไม่ยุติธรรมเลยว่าไหม ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย แต่เชื่อเถอะนะ ฉัน รักเธอ ฉันอยากมี เอ่อ เธออยู่ในชีวิต ฉันอยากมีเธอในทุกขณะ ในชีวิตของฉัน ฉันอยากจะ take action และบอกเธอ ฉันอยากจะถามเธอเหลือเกิน ว่าเธอมีความแบบอยากสวีทรักหวานแหววกับฉันบ้างไหม เอ้ยนะคะ อยากมีความสวีทรักหวานแหวว อยากจะมีรักโรแมนติกกับเขาบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ฉันไม่อยากให้ เรามี toxic ต่อกันอะเราไม่อยากฉันไม่อยากมีปัญหาอะไรกับเธอ ฉันไม่อยากมีปัญหาเธอกับเธอเลย ฉัน เฝ้าแต่ติดตามดูเธอส่องเธอในโลกโซเชียล แล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารอะไรจากเธอ ไม่ได้รับส่งซิกส่งแนว ไม่ได้รับ อย่าสัญญาณอะไรเลยว่าเธอคิดยังไงกับฉัน ฉันพร่ำเพ้อละเมอคร่ำครวญถึงแต่เธอ อย่างบ้าคลั่ง ฉันบ้าคลั่ง ฉันบ้าคลั่งรักเธอ ฉันคลั่งรักเธอ ฉันแอบรักเธอ เพราะว่าเธอไม่ได้ take action อะไรให้ฉันได้รู้ ฉันก็เลยแอบรักเธอ ฉันอยากไปหาเธอมากๆ ฉันอยากเจอเธอในทุกขณะ ฉันอยากจะจัดแจงจัดการอะไร ได้สักอย่างหนึ่งอะฉันอยากจะทำ มันขัดใจเหลือเกิน มันทรมานเหลือเกินในค่ำคืนนี้ ฉันก็ทำได้แค่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเท่านั้นเองนะคะ ฉันอยากให้เธอเป็นตัวจริง ฉันอยากเป็นตัวจริงของเธอ โอ้ตื่นขึ้นมาฉันก็อยากเจอเธอ ฉันอยากมอบความรักให้กับเธอและเธอมอบความรักให้กับฉัน ฉันอยากมีความรักโรแมนติกกับเธอนะ แต่สิ่งที่เธอหรือฉันแสดงออกมันก็คือไม่ตรงกับใจนั่นเองนะคะ ในค่ำคืนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็ประมาณนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอนะคะ จะทำให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จอจอจอบลาบลาบลา